ใครที่ชอบบอกว่าโอ้ยรัฐบาลนี้นี่เก่งแต่กู้หนี้นะจนหนี้ล้นพ้นตัวแล้วนะครับ ต้องดูข่าวนี้ อเมริกานะครับสหรัฐอเมริกาตอนนี้เนี่ยนะครับหนี้สาธารณะของสหรัฐพุ่งทะลุ สามสิบเอ็ด ล้านล้านดอลลาร์
อืม
เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับท่ามกลางเงินเฟ้อที่สูงเป็นประวัติการณ์นะครับโดย ซี เอ็น เอ็น เนี่ยรายงานบอกว่ารัฐบาลสหรัฐเนี่ยที่ผ่านมาก็เร่งกู้เงินในช่วงโควิดนะครับเพื่อพยุงเศรษฐกิจประเทศเพราะว่า โควิดมันกระทบกับชีวิตประชาชนรวมถึงตลาดแรงงานนะครับ ตอนนี้อเมริกาเนี่ยมีหนี้ค้างชำระเกือบ แปด ล้านล้าน ตั้งแต่ปี หกสาม และพุ่งขึ้นเป็น หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ในระยะเวลาเพียง แปด เดือน ที่หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้เห็นว่าช่วงโควิด รัฐบาลแทบจะทุกรัฐบาลแม้แต่อเมริกาประเทศมหาอำนาจอันดับหนึ่งเขาก็ต้องกู้เงินมาคุณนิตยา
อืม
นะฝ่ายค้านจะมาด่าว่าดูที่เนี่ยรัฐบาลเนี่ยกู้เงินจนเป็นหนี้สินล้นพ้นตัวนะโควิดเนี่ยเขาบอกในข่าวบอกเลยว่าคือเศรษฐกิจมันเดินไม่ได้อะ
ค่ะ
รัฐบาลเขาก็ต้องเอาเงินมาใช้ ช่วยเหลือประชาชนมาซื้อวัคซีนบ้างมา เยียวยาประชาชนกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ของเขาบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสภาพที่เกิดขึ้นทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยของเราประเทศเดียวนะครับเราเนี่ยยังน้อยกว่า
อืม
หลายประเทศหลายเท่าตัวเลยทีเดียวในส่วนของหนี้สินนะครับ